สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุขุสุขคนเนาะมื้อนี้ก็มาพอกันกับบ่าวเล้ลูกแม่ใหญ่สีคือเก่าแล้วพี่น้องนี่บ่าวเล้ก็ได้มีโอกาสเนาะ มา เปลี่ยนบรรยากาศเนาะมาอยู่ห้างหมองบ่าวเล้ทำงานวันนี้บ่าวเล้ก็สิมาตำ วันนี้บ่าวเล้สิมาตำข้าวปุ้นเนาะตำข้าวปุ้นกินพี่น้องบ่าวเล้สิลงมือทำเลยพี่น้องเออก็ได้มีโอกาสเนาะนานๆที่จะได้มีโอกาสมีโอกาสมาถ่ายเพราะว่ามันลูกค้ามันก็หลายนะพี่น้องเนาะนี่บ่าวเล้สิตำขนม ตำข้าวปุ้นกินเด้อพี่น้องบ่ได้ใส่บักพริกไปก่อน ตามด้วยกระเทียม แล้วก็บักบวบฟักยาวพี่น้องไป อันนี้จะเป็น เป็นนัวเนาะใส่เข้าไปหนึ่ง น้ำตาล นี่จะเป็นน้ำตาลเนาะบ่าวเดชจะใส่เป็นน้ำตาลนั่นน้ำตาลปี๊บเนาะพี่น้องเนาะ ใส่น้ำตาลปี๊บเข้าไป แล้วก็บ่าวเดชจะใส่ ใส่บักพริกแห้งน้ำเนาะพี่น้องเนาะ มันจังหอมมันจังแซ่บ หลังจากนั้นก็ตำเลยนะพี่น้องเลย นานๆที่มีโอกาสพี่น้องเอ้ย เรียบร้อย อ่าใส่ ปลาแดกนะเข้าไปปลาแดกต้มต้มเองมาสูตรทั้งร้านเป็นเนาะพี่น้องเนาะ ปลาแดกแซ่บนัวเลยแหละแซ่บที่สุดในโลก บักนาวเออนี่น้ำเป็นน้ำบักนาวเนาะพี่น้องเนาะปลาแดกใส่เข้าไปน้ำบักนาว เป็นมะเขือ แซ่บคือเก่าที่พี่น้องเลย ใส่เข้าไป นี่ไปใส่เข้าไปเบิดพี่น้องเลย นี่ คนๆจังหน่อย ตามรอยขนมจีนพี่น้องกระปุ่นเนาะ อ่ะ เส้นมะฮุงเข้าไปน้ำ กินเข้าไปน้ำ เราเดี๋ยวสิเพิ่มกุ้งน้ำจังหน่อยนะพี่น้องนะ ยั่วไปดิยั่วยั่วยั่ว เป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง ก่อนครับนะ นี่ เรียบร้อยเนาะตำขนมจีนพี่น้อง นี่ใส่กระถางบักใหญ่ด้วย ใส่กุ้งสดนะพี่น้อง นี่ นี่เรียบร้อยเอาสิมากินกันบัดนี้ว่ามันสิแซ่บส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะ ตำเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวบ่าวเดสิพา สิพาพี่พาน้องมากินเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ตำเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวบ่าวเดสิพาพี่พาน้องมากินบัดนี้เนาะ นี่สิมีมีเขียบหมูนะพี่น้องเขียบหมู อืม พัดไม่ใหญ่เลยพี่น้องเลย อืมแซ่บคือเก่าพี่น้อง พักก็สิบ่มีเนาะพี่น้องเนาะมีเนาะมัน ได้แต่ เขียบหมู ทำง่ายเลยพี่น้องเลย อืม ใส่มือนะ มันจะเป็นกุ้งสดพี่น้อง อืม ปลาแดกมันแสบเลยพี่น้อง พอดีวัดพี่น้องเราเด็กก็สิจบคลิปเพียงซ้ำนี้เนาะพี่น้องเนาะวันนี้บ่าวเล้ก็ได้มีโอกาสเนาะ มาเฮ็ดตำให้พี่ให้น้องเบิ่งอยู่ที่หม่องทำงานของบ่าวเล้เนาะ บ่าวเล้ก็สิได้จบคลิปเพียงซ้ำนี้เนาะโอเคบ๊ายบาย.